สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มีรถไถฟอร์ด 77 เครื่องดีเกียร์ดียางดีสี่เส้นนะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร เหมาะสำหรับติดคีบหรือเอาไปใช้งานไถได้นะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รถพร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการ สนใจเข้ามารับชมสินค้าได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ยางดีสี่เส้นนะคะ รถพร้อมใช้งานเหมาะสำหรับติดคีบหรือเอาไปใช้งานไถได้นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ